สวัสดีครับ ดูโจทย์นี้นะครับ บอกว่าถ้าเกิดมี s เท่ากับ สี่จุดเก้า t กำลังสองเนี่ยเป็นสมการบอกตำแหน่งของวัตถุ ให้หาความเร็วของวัตถุที่ตำแหน่งที่ s เท่ากับ สี่จุดเก้า เมตร เวลาที่เราเห็นสมการบอกตำแหน่งหรือว่าสมการระยะทางกับเวลาอย่างเงี้ยนะครับ นี่ระยะทางกับเวลา นั่นก็คือการบอกความสัมพันธ์ระหว่างเวลา t กับระยะทาง s นะครับ ถ้าเขียนกราฟก็จะได้กราฟที่คล้ายๆสมมติแบบนี้นะครับเป็นนี่คือกราฟ s s t การหาการหาความเร็วของวัตถุเนี่ยก็คือการหาอัตราส่วนระหว่างระยะทางกับเวลาเหมือนกับเช่นเป็นเมตรต่อวินาทีอะไรเงี้ยนะครับ เมตรต่อวินาที หรืออาจจะเป็นกิโลเมตรต่อชั่วโมงก็ได้นะครับ ก็คือเอา s หารด้วย t นั่นเอง แต่ว่าการหาความเร็วของวัตถุที่ตำแหน่งใดๆก็แล้วแต่เนี่ย จะไม่ใช่การหาความเร็วเฉลี่ยที่เอามาหารได้เฉยๆ แต่ต้องเป็นการหาอนุพันธ์ หรือหาความชันของเส้นสัมผัสณจุดนั้นนะครับ อย่างเช่นณ s เท่ากับ สี่จุดเก้า สี่จุดเก้า เนี่ย ก็คือการหาความเร็วณจุดนี้นะครับ ก็ต้องมาหาด้วยว่าเวลาตรงนี้เป็นเวลาที่เท่าไหร่นะครับ เขาบอกว่า s เป็น สี่จุดเก้า เมตร เราก็ลองแทนเข้าไปดูนะครับ s เท่ากับ สี่จุดเก้า t กำลังสองเนี่ย เรารู้ว่า s คือ สี่จุดเก้า เราอยากรู้ว่าเวลาเนี่ยเป็นเท่าไหร่นะครับ เราก็เท่ากับ สี่จุดเก้า t กำลังสอง เสร็จแล้วเราก็หารด้วย สี่จุดเก้า สองข้างครับ สี่จุดเก้า หารด้วย สี่จุดเก้า แล้วก็ตัดกันตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดตรงนี้ก็หารได้ หนึ่งจุดหนึ่ง นะครับ ก็จะได้ หนึ่ง เท่ากับ t กำลังสอง ก็อยากได้ t กำลังสองเท่ากับ หนึ่ง นะครับ อยากได้ t เฉยๆ ก็ถอดรูทเข้าไปนะครับ ถอดรูทเข้าไป หนึ่ง ก็ถอดรูทเข้าไป t กำลังสองถอดรูทก็จะได้ออกมาเป็น t นะครับ ออกมาเป็น t t เท่ากับ square root หนึ่ง ก็คือ หนึ่ง นะครับ เราก็จะทราบว่าณเวลาตรงนี้คือเวลาที่ผ่านไป หนึ่ง หนึ่ง วินาทีนั่นเองนะครับ เสร็จแล้วเราอยากทราบว่าความเร็วเป็นเท่าไหร่ล่ะ ความเร็วก็คืออนุพันธ์นะครับของอันนี้ การหาอนุพันธ์ก็คือการ differential นะครับของฟังก์ชันนี้การ diff นั่นเอง เราก็หา diff เลย s prime ฟังก์ชัน s เมื่อ diff แล้วก็จะเป็น f s prime นะครับ diff ก็เอา สอง ไปคูณ สี่จุดเก้า นะครับ สองคูณ สี่จุดเก้า ก็ได้ แปด ได้ เก้าจุดแปด t ลดไป หนึ่ง ก็ได้ t เฉยๆ ก็ได้ออกมาแล้วนะครับ ทีนี้เราอยากรู้ว่าณเวลาที่ หนึ่ง วินาทีเนี่ยความเร็วเป็นเท่าไหร่เราก็แทน หนึ่ง เข้าไปนะครับ ก็เป็น s prime เท่ากับ เก้าจุดแปด คูณ หนึ่ง นะครับ ก็ได้ เก้าจุดแปด เท่ากับ s prime ปกติแล้วเมื่อเราดิฟ หรือว่าอนุพันธ์ของระยะทางแล้วเนี่ย ก็จะได้ความเร็วออกมานะครับ ความเร็วตรงนี้มักจะใช้ตัว v แทนนะครับ s prime หรือ v นั่นเอง ความเร็วก็คือ เก้าจุดแปด เมตรต่อวินาที m per s นะครับ ก็เป็นคำตอบ โอเค คอนเซปต์ของเรื่องนี้ก็คือต้องทราบว่าความเร็วเนี่ยได้มาจากเอาระยะทางหารด้วยเวลานะครับ หรือ พูดในแง่ของอนุพันธ์ก็คือ ความเร็วเนี่ยเกิดมาจาก การหาอนุพันธ์ของระยะทางนั่นเอง ได้ออกมาเป็นแบบนี้นะครับ ง่ายๆแบบนี้ โอเค สวัสดีครับ